ก็ยังอยู่ในหัวข้อ ของโลกและการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับสำหรับเนื้อหานี้ นะครับ มาดูตัวชี้วัดวันนี้กันก่อนเลย ยังอยู่ในตัวชี้วัดเดิมนะครับ อธิบายลักษณะของการเกิดชั้นหน้าดินและกระบวนการเกิดดิน จากแบบจำลองรวมทั้งระบุปัจจัยที่ทำให้ดินมีลักษณะและสมบัติแตกต่างกันออกไป นะครับ ดูตัวนี้เลย มันคือวัฏจักรน้ำนั่นเองนะครับ น้ำมาจากไหน มาจากการที่แดดใช่ไหม ส่องลงยังพื้นผิวทำให้เกิดละอองน้ำหรือที่เราเรียกว่าไอน้ำ เกิดการ ควบแน่นนะครับ รวมตัว และอุณหภูมิที่แตกต่างก็ทำให้ฝนก็ทำให้เกิดหยดน้ำนะครับ อันนี้คือลักษณะของวัฏจักรน้ำซึ่งเป็นเนื้อหาแรกๆเลยของภาคเรียนที่ 1 ที่เรา ได้ศึกษากันไปแล้วนะครับ ถือว่านี้เป็นการทบทวนด้วยนะครับ ความสำคัญของน้ำ น้ำเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของสัตว์และพืช คนเรามีชีวิตอยู่โดยขาดน้ำไม่ได้นะครับ ก็เกินไม่เกินจริงๆไม่เกิน 3 วันนะครับ และน้ำยังมีความจำเป็นทั้งในภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ ประโยชน์ของน้ำได้แก่ น้ำเป็นสิ่งจำเป็น ที่เราใช้สำหรับดื่มกิน ประกอบอาหารชำระร่างกายและอื่นๆอีกมากมายเลย นะครับ วัฏจักรของน้ำเหมือนรูปแรกเลยเนาะที่ ให้ดูเนี่ยหมายถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของน้ำซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเริ่มต้นจากน้ำในแหล่งต่างๆ เช่นทะเลมหาสมุทรแม่น้ำลำคลองหนองบึงทะเลสาบ จากการคายน้ำของพืชก็ใช่นะครับ จากการขับถ่ายของเสียของสิ่งมีชีวิต นะครับ อย่างเช่นมนุษย์เนี่ยมีการคายน้ำออกมาหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นผิวหนังหายใจออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ใช้ใน การดำรงชีวิตของมนุษย์ระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศนะครับ กระทบความเย็นควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆนะครับ เป็นก้อนเมฆตกลงมาเป็นฝนหรือลูกเห็บสู่พื้นดินไหลลงสู่แหล่งน้ำต่างๆ หมุนเวียนอยู่ในลักษณะนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวการที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำมีอะไรบ้าง ตัวที่1เลยคือความร้อนอย่างแน่นอนครับจากดวงอาทิตย์ กระแสลมครับ ช่วยทำให้น้ำเนี่ยระเหยกลายเป็นไอได้เร็วขึ้น มนุษย์และสัตว์ครับมีการขับของเสียออกเนาะในรูปแบบของเหงื่อเอยปัสสาวะเอยการหายใจออกก็เช่นเดียวกัน พืชนะครับ ก็มีการคายน้ำเช่นเดียวกันเนาะ ตัวต่อไป คือกิจกรรมที่จะให้นักเรียนดูและทำในวันนี้นะครับ เปิดหนังสือเรียนมาในหน้าที่ 203 เลยครับ จะมีกิจกรรมคำถามอยู่นะครับ ฉะนั้นวันนี้ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ